ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งงานศาสตร์แห่งความสุขที่ผมจะบอกว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้าง ก็อย่างแรกครับ หลังเลิกเรียนเสร็จก็จะไปหากินข้าวช่วงตอนเย็นกับเพื่อนๆครับ ก็คนนี้ชื่อภูมินะครับ มาจากชัยภูมิ ก็ไปกินข้าวด้วยกันช่วงพักเที่ยงครับ ส่วนนี่ก็เป็นเวลาที่มีงานหรือว่าต้องทำงานส่งอาจารย์ก็จะนั่งฟังเพลงแล้วก็ทำงานไปชิวๆครับ ก็แบบทำให้เรามีความสุข ส่วนอันนี้ก็คือช่วงเวลาตกเย็นมาครับ เวลาที่ว่างๆหรือไม่มีอะไรทำก็จะชอบออกมาวิ่งกับเพื่อนๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งช่วงประมาณหกโมงถึงประมาณสองทุ่ม หลังจากนั้นก็จะอาจจะนัดเพื่อนหรือนัดคนที่ว่างครับไปกินข้าวด้วยกัน หรือไม่ก็ไปหาอะไรทำไปกินนู่นกินนี่ที่หลังมอหรือว่ากลางสะดานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ส่วนอันนี้เป็นเวลาที่เราไปเดินตลาดครับ เวลาว่างก็จะชอบเดินตลาดช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็เป็นคนชอบเดินตลาดครับ ชอบซื้อของกินเยอะๆ ส่วนนี้ก็เป็นเวลาว่าง <laughs> หลังจากที่วิ่งเสร็จก็จะชอบมาเดินตลาดช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็เพื่อนก็เนี่ยครับ กิน กินหม่าล่ากินนู่นกินนี่แล้วก็ให้ให้ให้รีวิวประมาณนี้ว่าอร่อย อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่มาจากจังหวัดเดียวกันครับ คือรู้จักกันมาตั้งแต่ช่วงม.ปลายแล้วครับ แล้วก็ตามตามกันมาเรียนที่ขอนแก่น ก็เลยก็ยังคบกันอยู่ ก็ยังสนิทกันอยู่ครับ ก็เลยสนิทกว่าเดิมครับ หลังจากมาขอนแก่น ส่วนก็ไม่มีอะไรครับขอบคุณครับ